เมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่ายใกล้ๆใกล้ๆเย็นแล้วล่ะ พ่อ ได้รับไลน์อันหนึ่งจากคุณพ่อชวลิต แล้วก็พ่อชวลิตซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับช่วยเหลือพลมารีมาโดยตลอด เป็นพลมารีจริงๆในชีวิตของท่าน พ่อชวลิตได้เขียนมาหาพ่อ แล้วก็เขียนว่า สวัสดีพ่อผมและเจ้าหน้าที่ประชุมกัน เห็นพ้องกันว่าเราจะศึกษาเรื่องของแม่พระเพิ่มเติม และเขาก็พูดถึงสิ่งที่พ่อเคยสอนในมาริโอโลจี เกี่ยวกับมารีวิทยาหรือศาสตร์เกี่ยวกับพระแม่มารี แล้วพ่อชวลิตบอกว่า ขอให้พ่อได้ช่วยพูดอีกได้ไหม เรื่องแม่พระ ที่เป็นคนกลางแจกจ่ายพระหรรษทาน ที่เราเรียกว่ามา Mediatrix คือคนกลางแจกจ่ายพระหรรษทาน และพ่อชวลิตก็บอกว่า ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากในการแพร่ธรรมของคณะพลมารี อยู่ในคู่มือพลมารี และพ่อก็บอกว่าวันที่ 31 เวลาบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงทางซูมหรือออนไลน์ ทางสมาชิกของพวกเขา พ่อก็เงียบไปนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดนิดหน่อย วันที่ 31 ซึ่งอีก 2-3 วัน พ่อก็นั่งคิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบปกติพ่อชวลิตถามมาพ่อจะตอบทันที แต่เมื่อวานนี้เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็ที่สุดก็ตัดสินใจตอบไปว่าอะไรหรือ พ่อก็ตอบแบบที่ระมัดระวังพอสมควร พ่อบอกกับพ่อชวลิตว่าเวลาอาจจะกระชั้นสักหน่อย ผมคงต้องเตรียมนิดหน่อย ไม่ทราบว่าจะทำได้ดีแค่ไหน แต่ยินดีช่วยเหลือครับพ่อ จะพยายามเตรียม ทันทีพ่อก็ลงไปที่ห้องของพลมารีที่ประชุมก็ไปเอาคู่มือพลมารีมาเปิดดู แล้วก็มาดูเกี่ยวกับข้อที่พ่อชวลิตโค้ดมาให้ ที่สุดแล้วแม่พระเป็นคนกลางแจกจ่ายพระหรรษทาน เป็นไปไม่ได้ โดยตัวแม่พระเอง เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้เพราะพระเยซู และพระวรสารวันนี้เป็นคำตอบ พ่อก็เอาขึ้นมาแล้วก็สำเนาแล้วก็ส่งไปพ่อชวลิตว่าผมจะเดินตามนี้แต่เมื่ออ่านแล้ว มันไม่พอ พ่อก็เลยรีบเปิดหา ใน Google ค้นคว้าต่อไป ตกเย็นพ่อก็ตอบไปว่าผมจะใช้แนวทางนี้ซึ่งแนวทางนี้คืออะไร คนกลางแต่เพียงผู้เดียว ระหว่างเรากับพระบิดา คือพระเยซู และ พระเยซูเจ้ายืนยันวันนี้พระวาจาวันนี้เป็นคำตอบ พระองค์ทำให้เรากับพระบิดาสามารถเชื่อมโยงถึงกัน วันนั้นท่านจะขอในนามของเรา เราจะไม่บอกกับท่านว่าเราจะขอพระบิดาเพื่อท่านอีก พระบิดาทรงรักท่าน เพราะท่านรักเราเชื่อว่าเรามาจากพระบิดา เรามาจากพระบิดาเข้ามาในโลกบัดนี้เรากำลังกลับไปเฝ้าพระบิดา สรุปก็คือว่าเราต้องการคนกลาง และคนกลางคือพระเยซู ส่วนแม่พระล่ะ เมื่อวานนี้พ่อก็รีบค้นหานิดหน่อย ที่สุดไปได้คำตอบจากนักปรัชญานักเทววิทยาผู้ยิ่งใหญ่จริงๆโทมัส อไควนัส โทมัส อไควนัสเป็นนักปรัชญาเป็นนักเทววิทยาที่พวกเราเรียนเทววิทยาต้องบอกว่าขอบคุณที่โทมัสอายุสั้น ถ้าโทมัสอายุยาวกว่านี้เราเรียนกันตายเลย เพราะโทมัส อไควนัสเขียนซุมมาเทโอโลจิกาและในนั้นโทมัส อไควนัสได้เขียนถึงอะไร เขียนถึงการเป็นคนกลาง แล้วโทมัสใช้ภาษาปรัชญาง่ายๆคนกลางเนี่ยนะ มันจะต้องเชื่อมโยงระหว่างสองฝั่ง ไม่เหมือนกับทั้งสองฝั่งเลยทั้งหมดแต่ก็มีความเหมือนอยู่ และสามารถที่จะเชื่อมโยงสองฝั่งเข้าด้วยกัน มันเหมือนกับโซ่ที่มีสลักอยู่ตรงกลาง โทมัส อไควนัสอธิบายที่สุดพ่อ ก็พบความจริงว่าใช่ แม่พระเหมือนเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ แต่แม่พระก็เหมือนพระเจ้าไม่น้อย ในฐานะที่เป็นมารดาพระเจ้า ในความใกล้ชิดในการตอบรับและบุญโทมัสอธิบายในการตอบรับพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้าโดยเฉพาะในองค์พระเยซู พี่น้องที่รักครับชีวิตของเราเราสามารถกลายเป็นคนกลางทุกคนได้แล้ว โดยอาศัยพระบารมีของพระเยซู ถ้าเราใกล้ชิดกับพระเยซูเราสามารถที่จะ ภาวนาถึงพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระเยซูเราสามารถที่จะอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเพื่อนำพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระเยซูผ่านเราที่เป็นคนกลางได้เช่นกัน ดังนั้นพ่ออยากให้เราได้เข้าใจพระวาจาวันนี้เราบอกความจริงท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในพระสารบุญยอนไม่มีบทข้าแต่พระบิดา ไม่เหมือนลูกากับมัทธิว ที่มีคำภาวนาข้าแต่พระบิดาแต่พระสารบุญยอนเราอยู่ที่วัดเซนต์จอห์นบ้านศิษย์ที่ทรงรักจงมั่นใจว่าไม่มีพระวรสารเล่มไหนในสี่นี้พูดถึงพระบิดามากที่สุดเท่ากับยอห์น พระยอห์นพูดถึงพระบิดาคำว่าพระบิดามาสม่ำเสมอ และอยู่โดยตลอด ประหนึ่งว่าพระเยซูเจ้านั้นทำให้เราเห็นพระบิดาซึ่งเป็นความจริงฟิลิปคนที่เห็นเราก็เห็นพระบิดา เดินพี่น้องที่รักครับวันนี้พ่ออยากให้เราได้สามารถเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เป็นคนกลางที่จะนำพระหรรษทานของพระเจ้าความดีของพระเจ้าเหมือนกับพระแม่มารีที่เป็นต้นแบบ เหมือนกับความจริงที่ว่าเราสามารถมีชีวิตสนิทกับพระเยซูและสามารถเป็นคนกลางที่จะเชื่อมโยงทุกคนให้สัมผัสพระเจ้า และตัวอย่างที่ดีมากวันนี้ต่อเนื่องมาจาก2 วันที่ผ่านมาในกิจการอัครสาวก ปริสซิลากับอาควิลา วันนี้ได้เจอกับอปอลโล อปอลโลซึ่งเก่งมากในเรื่องพระคัมภีร์ด้วยเป็นชาวยิวแต่ว่าเขามาจากเมืองอเล็กซานเดรียซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกานู่น ซึ่งอเล็กซานเดรียนั้นก็ค่อนข้างไกลแต่เขาเป็นชาวยิวที่กระจัดกระจายไปและเกิดในครอบครัวยิวเขามีวาทศิลป์เขารู้พระคัมภีร์เขาเทศเก่งและรู้เกี่ยวกับพระเยซูเจ้า แต่ความรู้ของเขายังไม่ครบเพราะเขารู้เฉพาะศีลล้างบาปของยอห์นแบปติสต์ ที่สุดแล้วเมื่อเขาเทศในศาลาธรรมปริสซิลากับอาควิลาซึ่งเป็นคารวาส แต่มีความรักมีความรู้จักพระคัมภีร์และรู้จักหนทางพระเยซูเชิญอปอลโลมาที่บ้านแล้วแก้ไขบทเทศของอปอลโล เตือนอปอลโลสอนเขาที่สุดอปอลโลกล้าเดินทางและไปดำเนินชีวิตประกาศข่าวดีสรุปก็คือว่าชีวิตของเราทุกคน สามารถเป็นคนกลางที่จะแบ่งปันความรักของพระเจ้า ที่จะทำให้ทุกคนรู้จักพระเจ้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอปอลโลเมื่อเขาออกไปเขาช่วยเหลืออย่างมากแก่ผู้ที่พระเจ้าทรงบันดาลให้มีความเชื่อเขาโต้ตอบอย่างแข็งขันกับชาวยิวต่อหน้าคนทั้งหลาย อ้างข้อความพระคัมภีร์ข้อเดียวที่เราต้องพิสูจน์คือข้อนี้ อ้างข้อความพระคัมภีร์พิสูจน์ว่าพระเยซูเป็นพระคริสตเจ้า ไม่ต้องแปลกใจถ้าพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระจิต พระบุตรกลายเป็นคนกลางอีกแล้ว พระบิดาพระบุตรและพระจิต เป็นพระบุตรที่ทำให้เรารู้จักพระบิดาเป็นพระบุตรที่ส่งพระจิตเจ้า ดังนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้แล้วเราจะมีความสุขกับความเชื่อเราจะได้เป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อที่เข้าใจความเชื่อ และกลายเป็นผู้แบ่งปันความเชื่อไปยังคนอื่น พี่น้องที่รักครับนี่แหละคือพลังที่เราเรียนรู้พระบิดาพระบุตรและพระจิต และการเป็นคนกลางเช่นนี้แม่พระเป็นไปได้อย่างไรพ่อเตรียมที่จะตอบพ่อชวลิตกับบรรดาพลมารีว่า ง่ายมากเราจะต้องเห็นแม่พระที่เป็น ผู้ที่อยู่ตรงกลางระหว่างเราเพื่อนพี่น้องมนุษย์กับพระเจ้าพ่อแม่พระเป็นผู้ที่เชื่อมโยงชีวิตชีวิตที่ปฏิสนธินิรมนชีวิตที่เป็นภาชนะรองรับพระเจ้าและชีวิตที่ทำให้เราต้องเลียนแบบพระแม่มารี แม่พระจึงเป็นคนกลางดังนั้นเราทุกคนซึ่งเป็นศิษย์พระคริสตเจ้า เราสามารถเป็นคนกลางได้เสมอในท่ามกลางเพื่อนพี่น้องของเรา ขอเพียงอย่างเดียว เราเหมือนเพื่อนพี่น้องทุกประการใช่ แต่เราก็ต้องเหมือนพระเจ้าบ้างนะ น่ารักเหมือนพระเจ้า มีชีวิตพระเจ้าในชีวิตเรา และการประกาศข่าวดีการแพร่ธรรมจะเกิดผลตรงกันข้ามมันจะผิดพลาดหมดถ้าเทศดีสอนดีแต่ชีวิตไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนกลางเอาเสียเลยกลับกลายเป็นที่สะดุด เป็นเหมือนน็อตตัวนั้นที่ควรจะสวมสลักที่ใส่ลงไปแต่มันเข้ากันไม่ได้เลยกับพระเจ้าและกับเพื่อนมนุษย์ นั่นคือความบกพร่องของชีวิตของเราโดยเฉพาะพ่อที่เป็นพระสงฆ์ต้องตระหนักในเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นแล้วการประกาศข่าวดีก็จะไม่เกิดผล สอนดีพูดดีแต่ชีวีไม่ใช่ แล้วจะเหลืออะไร ดังนั้นพ่อเชิญชวนเราทุกคนให้สามารถเป็นเหมือนอปอลโลเป็นเหมือนอาควิลาเป็นเหมือนปริสกิลาและเป็นเหมือนพระแม่มารีวันนี้เป็นวันเสาร์ก่อนที่เรา จะก้าวเข้าสู่การฉลองและวันนี้พระวาจาของพระเจ้าที่ประกาศกับเรานั้นช่างมีความหมายจริงๆและพ่ออยากจะให้ดูในหน้านี้วันเสาร์สัปดาห์ที่6ภาพที่สวยมาก เป็นภาพพระเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายจริงๆสำหรับปัสกาที่เราฉลอง และพระองค์กลายเป็นคนกลางระหว่างเรากับพระเจ้าพระบิดาพระองค์อยู่ตรงกลางขณะที่ลอยขึ้นสู่สวรรค์นั้นบรรดาศิษย์มองดูพระเจ้าพระบิดารับพระองค์กลับสู่สวรรค์พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ พระองค์กลายเป็นคนกลางนิรันดรสำหรับเราและพระองค์ทรงส่งพระจิตขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีชีวิตชีวาเสมอในการไตร่ตรองและในการมีชีวิตพระเจ้าในชีวิตของเรา อาเมน